สวัสดีทุกคนผู้ชมนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ Nkoopper Channel ซึ่งมีกัปตันมาเป็นเพื่อนด้วย เราจะมาเล่นสร้างห้องปากัวกัน ซึ่งผมสร้างไม่นานหรอก ก็เห็นพี่ไอซ์ทำอ่ะ เดี๋ยวค้นหาให้ดู พี่
อันนี้ผมได้ไหมครับ
ไอซ์อ้าว นี่ไง หาก่อนนะทุกคน นี่ปากัวเนี่ย ก็เลยอยากทำตาม แต่ว่าอันนี้ก็ ยังไงอ่ะ ไม่ได้สร้างเยอะมามามากัปตัน อันนี้ อันนี้เพื่อนผมนะ เออ ก็เชิญ เชิญมันมาเล่นอะพอไหมพอไหม
ไม่ต้องบอกก็ได้ว่าเป็นเพื่อน
เออ ทุกคนได้ยินหมดแล้วใช่ไหมใช่ไหมเออ แม่เขาจะไม่ใส่เลขแล้วกันให้ให้คนให้คนเข้ามาด้วยจำนวนผู้เล่นแปด
ให้เราสองสี่เป็นยังไงเนี่ย ยังไม่เข้าใจเลย
โอเค เดี๋ยวเชิญ เดี๋ยวเชิญ เดี๋ยวเชิญเพื่อนผมมาก่อน เออ อันนี้เล่นยังไงก็ได้มันเป็นแบบว่า เออ แข่งแข่งแข่งมารอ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 คนรอคน แล้วก็เริ่มเลย อันนี้คือสนามเด็กเล่นอะ
ทำเด็กเล่นเวร
เอ้า มันตั้งชื่ออย่างนั้นไง นี่ เราต้อง นี่ เล่น
แล้วใครสร้างวะเนี่ย
กูสร้างเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ทุกคน ต้องมาให้ได้ โอ้โคตรยากเลยอ่ะ มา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 ปากัว บอกเพื่อนก่อนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนปากัวปากัว
โอ้ ย
เราต้องมาเล่นปากัว เออปา <laughs> ยากไหมยากไหมเฮ้ย
โอ้ยเกือบตก
อุ้ย เฮ้ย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 เกือบตก อุ้ย โอ้โห ตกแล้ว ยากจริงว่ะทุกคน แม่ง เดี๋ยวปิดหูฟังเพื่อนก่อน
มีคนให้หัวใจกันด้วยครับ
อืม ใช่ครับ ถ้า ถ้าเราผ่านไปได้คือคลิปจบเลยนะ ยากไหมครับ ยากไหมครับ วันนี้มึงจะดวงซวยหรือเปล่าเนี่ย
ยากสิ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อทำคลิปนี้แทน
มันให้ มันให้มันมันให้มาเล่นปากบัวแม่งมาจีบสาว
เออ ให้มาเล่นปากกัว เฮ้ย มีคนไม่เล่นปากกัวว่ะ มีคนขี้โกง
หลายคนนะเพื่อน
เออ มีคนมามามา เดี๋ยวเราต้องมาเล่นนะ ไหนแล้วก็สร้างละ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย มีคนเกรียนด้วยใช่ไหม เฮ้ย นิสัยอ่ะ อ้าว มีคนออกอีก <laughs> เฮ้ย มีคนหัวร้อนออกด้วย
อ๋อเขาก็สร้างห้องเหรอเขาสร้างห้องในมี
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำคลิปก่อนนะครับ ต้องผ่านให้ได้ โอ้โห ต้องกลับไปเริ่มใหม่อะไรเนี่ย ยากไหมยากไหม
ที่สามเดือนเลย
เออไม่มีคนเล่นด้วยเลยอะมี
โอ้ตกอีกแล้วมันไปได้ไงวะครับ
<laughs> เนี่ยทุกคนยังไงมันก็ต้องยาก
อันเนี้ย
ระดับเซียนระดับเซียนแต่ยังไม่เซียนเท่าเออพี่ไอซ์อะที่พี่ไอซ์ทำอะ โอ้ สวย yes มา ต่อไป ฟึบฟึบเรียบร้อย เฮ้ยมันจะผ่านปะเนี่ย คลิปเพิ่งดำเนินไปนิดหน่อยโอ้โหไม่ผ่านอีกแล้ว
ไอ้น้อง
<laughs> เฮ้ยลองทำได้สิเห็นไหมคนเริ่มมาเล่นด้วยแล้ว <laughs> เฮ้ยตกตกตก
ไอ้เวรเลย
<laughs> อ๋อตกอีกแล้วรู้เลื่อนรู้เลื่อนทุยไม่ใช่สิใครมันพูดแบบนี้ รั้วมันลื่นเออ <laughs> เพื่อนหัวร้อนละหัวร้อนละ
ไอ้กาก
<laughs> มีคนหัวร้อนละ
เก็บกาก ไอ้เพื่อน
มีคนหัวร้อนละ
ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
เฮ้เฮ้เฮ้ เออจังหวะนี้ เอ้า เอากับตัน <laughs> โอ้คุณบังผมอ่ะเอาโถ โถนาย
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับ
โอ้เพื่อนกดออกอ่ะ <laughs> ไม่มีใครเล่นด้วยเลยมันยากเกินไปใช่ไหม
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับ
เอ้ยมันยากเกินไปหรือเปล่าโอ้โห
ไม่เคยสร้างระบาดนี่
<laughs> โอ้โหเรียบร้อยตกอีเละ อย่าบอกนะคลิปนี้สามสิบนาทีเนี่ยยังไม่จบเลย
โอ้ย
แม่ยังไม่ได้ เฮ้ยเพื่อนโกงวะน่ะ โอ้ยไม่ผ่าน ไม่มีตัวช่วยนะครับอันนี้แบบเพียวๆเลย โอ้โหไม่ได้อีกเละ ไม่เหมือนพี่ไอซ์อ่ะพี่ไอซ์แบบว่าสร้าง โอ้โหโคตรยาวเลย
ไอ้น้อ
เฮ้ย
ง
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากให้พี่ไอซ์มาดูคลิปเนี้ยใครใครใครก็ได้ครับแชร์ให้หน่อย
แชร์แชร์ไปแชร์
เออแชร์แชร์แชร์
เอาเพื่อนตาย
<laughs> เพื่อนออกหัวร้อนหัวร้อน <laughs> มีคนหัวร้อนกดออกอ่ะเหลือเราแค่สองคนอ่ะ
แล้วก็อีกคนนั่นแหละ
มีคนหัวร้อนกดออกอ่ะ
ไอ้น้อง
<laughs> น่าสงสาร อู้สวยงาม ขั้นต่อไปแล้วตรงนี้ต้องไม่พลาดตรงนี้ต้องไม่พลาด
ต้อง ต้องพลาด
โอ้โหเกือบ โอ้ที่นี่ฟีฟาย เฮ้ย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 
โอ้มันเป็นอย่างนี้
เฮ้ย <laughs>
ไอ้น้อง แมปพี่แล้ว
กดโคโนวิ่ง เรียบร้อย โอ้โห
ไอ้น้อง
ไม่ได้
ไอ้น้องสร้างแมปพี่เลยของมึงเนี่ย
<laughs> เฮ้ย ถ้าผ่านได้ อืม ถือว่าสุดยอด ยอดมนุษย์มากเลย ต้องกลับมาเริ่มใหม่อ่ะ เออ มัน มันไม่มีจุดเซฟอ่ะ โอ้ ไม่ได้ ผ่านไปแล้วหกนาที
เออ
ในเกม
ไอ้น้องเลย
<laughs>
โอ้ยเสียเขาต้องฟรีด้วย
น่าสงสาร
ไปยังไงวะขั้นเมื่อกี้ที่เขาเปิดเผยโลก
เออ มันต้องไปเปิดอันท้ายๆอ่ะ ไม่งั้นมันข้ามไม่ได้ โอ้ ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ทุกคน
เนี่ยมันไปยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยมัน เออ ทุกคนทำได้ไหม ทำได้ไหม คุณผู้ชมทำได้ไหม พิมพ์ พิมพ์ยังไงอ่ะ ปากัวเก้าเก้าเก้า เออ พิมพ์ปากัวเก้าเก้าเก้าอ่ะ <laughs> คนส่วนใหญ่มีแต่สาธุเก้าเก้าเก้า อันนี้ปากัวเก้าเก้าเก้า
จะกระโดดทำไม
เออ ปากัวเก้าเก้าเก้า เอ้ย ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย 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 อันนี้คุยกันทางโทรศัพท์นะครับ อันนี้ iPad รุ่น เฮ้ย มันโกงไม่ได้ ยังไงก็ไปไม่ถึงฝันหรอก
เย้ทำได้แล้ว
ทำไม่ได้หรอก
ดีใจจังเลยทำได้แล้ว ทำได้แล้วดีใจจังเลย
มันทำไม่ได้เห็นไหม
เย้แล้วดีใจจังเลย
มันยังไม่ถึง มันยัง เอ้ย มันขึ้นไปได้ไงวะน่ะ เฮ้ย
ดีใจจังเลยทำได้แล้ว
อ๋อ มันยัง มันขึ้นไปยังไงอ่ะ อ๋อ ผิดพลาด ลืมเอาตรงนี้ออก อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ลืมเอาออก ช่างเถอะ ช่างเถอะ โอ้โห เออ มา มามานี่คือจุดเซฟ
เย้ดีใจจังเลยทำได้แล้ว
ถือว่าทุกคนตรงนี้คือจุดเซฟแล้วกัน
โอ๊ย
โอ้ แม่งโกงอ่ะกระตัง
ตังทองอยู่แล้ว ตังทองอยู่แล้ว
โอ้ กระตังโกงว่ะ
อ๋อ
เฮ้ย โคโน่ไม่ต้องใช้หรอก เฮ้ย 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 <laughs> จะถึงอยู่แล้วว่ะ โอ้ เฮ้ย ต้นแบบนี่คือพี่ไอซ์เลยนะ พี่ไอซ์เป็นแรงบันดาลใจนะ เป็นไงครับคุณกระตัง <laughs> อันนี้เปิดอันนี้จะเปิดเสียงครั้งที่สองนะ
ไปออกเถอะ
อันนี้ปกติไม่เคยเปิดไมค์เลย
ออกได้ไหมเขาออกได้ไหม
ไม่เอา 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 เสียบัตรสร้างห้องฟรี <laughs>
มีบัตรอยู่
เฮ้ยอ่ะ เรียบร้อย เฮ้ยถ้าผ่านถ้าผ่านแบบว่า
น้อยน้อยเวลาฮีโร่แล้ว
สักวันสักวันเดี๋ยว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 สักวันถ้าถ้าโควิดหายเดี๋ยว
ได้เวลาฮีโร่ก็คือกดเอ กดออกจากเกม
เฮ้ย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  เอ้ามันเจอนิดเดียวเอง
ไว้คนถ่าย ยูทูบ หัวร้อน หัวร้อน
เออแต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่แบบว่ากดติดตามอ่ะกด
หัวร้อนสิ ไปดูถ้าไม่ถ่ายถ้าไม่ถ่าย ยูทูบ มันหัวร้อนกว่านี้
เออ
ที่ถ่าย ยูทูบ มันก็แค่
เออความจริงมันลั่นกว่านี้อีกเออหลังกล้องอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้ทุกคน นี่เด็กตาดำๆคนหนึ่ง โคโน่งไม่ต้องชงไม่ต้องใช้หรอก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ได้อะ มันไม่ต้องใช้อ่ะโอ้โห นี่ขนาดจุด save แล้วนะนี่ ทุกคนเอาไปได้นะแต่ว่ามันค้นหา map ไม่ได้เพราะว่ามันต้องเป็น map ที่เราดาวน์โหลดไว้เท่านั้น ลองไปหาดูนะชื่อ เอ็ม เอ็น เจ ที วี ขนมต้มอันนี้อันนี้เรา test เขียนพี่เนียม พี่เนียมยังไม่เปิดกับมันตรงนั้นตรงนั้นมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้อะ วิ่งไปแล้วก็กระโดดเลย ตรงนี้จะกระโดดเฉียงนิดนึง
ใครถามไอ้เกม
ฟึบ เฮ้ย สามสองหนึ่ง yes ถึงแล้วทุกคนคลิปจบคลิปจบครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยแชมป์ครับ นี่โอ้โหก็ทำได้อะครับน้องๆเออกูน้องแหละเอออายุสิบขวบ
คนคนดูบอกว่าใครน้องมึงไอ้สัส
เออ <laughs> เฮ้ยไม่ต้องพูดคำหยาบเยอะมันมันมันไม่ดีมันไม่ดี นี่ครับเป็นไงครับเดี๋ยวต้องมาถ่ายรูปตรงนี้หน่อยละกัน
ใครใครถ่ายรูป
นี่ นี่ครับประสบความสำเร็จครับพอดีออกมาแบบว่า นี่ครับ
ใครเป็น ใครเป็นน้องมึง
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ชมด้วยนะครับพอดีผมก็ชนะเออกระตังแล้วอะครับยังแบบนั่งงงอยู่อย่างนั้นเลยอะอ่ะขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ